ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็พบกับผมอาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการนำไฟล์เพลงจากโปรแกรมคาราโอเกะหรือว่าโปรแกรม Xtreme Karaoke นะครับมาเปิดในคีย์บอร์ดนะครับผมเพื่อ เล่นคล้ายๆคล้ายๆเราร้องคาราโอเกะใส่ อะไรประมาณนี้นะครับ พอดีมีลูกค้านะครับแล้วก็อาจารย์หลายๆท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่า เราสามารถนำไฟล์เพลงจากโปรแกรมคาราโอเกะนี้ มาเปิดในคีย์บอร์ด หรืออิเล็กโทรนอย่างนี้ได้หรือเปล่านะครับผม อันนี้สามารถทำได้นะครับสามารถทำได้ ก็โดยปกตินะครับ ส่วนมากแล้วนะครับผมคีย์บอร์ดหลายๆรุ่นนะครับผมหลายๆรุ่นเลยเขาจะออกแบบมาให้เล่น ไฟล์เพลงแบบนี้ได้นะครับมันจะมีโหมดเมนูการเล่นไฟล์แบบนี้ได้นะครับมันก็จะมีขั้นตอนการนำเพลงมาเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับผมยกตัวอย่างเป็นคีย์บอร์ด Yamaha นะครับเป็น Yamaha เอ เอ็กซ์ เจ็ดร้อย นะครับผมมันก็จะมีเมนูการเล่นไฟล์ คาราโอเกะนะครับก็เรียกได้หลายแบบนะครับไฟล์แบบนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นไฟล์ song ก็ได้เรียกว่าเป็นไฟล์ MIDI ก็ได้หรือว่าเรียกว่าเป็น ไฟล์คาราโอเกะก็ได้เอาง่ายๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นรุ่นนี้นะครับผมปุ่มโหมดการเล่นจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือเห็นไหมครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ มันจะมีหัวข้อเขียนว่า song นะครับ song แล้วก็จะมีปุ่มกดเล่นต่างๆนะครับ อันนี้ อันนี้คือขั้นตอนการเล่นนะครับในตัวคีย์บอร์ดแต่ละเครื่องนะครับส่วนเครื่องอื่นๆรุ่นอื่นๆก็จะมีปุ่มเล่นแตกต่างกันไปนะครับผมก็จะอยู่กระจายอยู่ตรงนั้นตรงนี้บ้างนะครับแล้วก็อันนี้ก็ลอง กดกดดูนะครับผมก็หาเมนูประมาณนี้แหละประมาณประมาณเขียนว่าซองนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม กดเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นโหมดการเล่นไฟล์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูทีละขั้นตอนนะครับผมว่า เรานำไฟล์เพลงมาเล่นยังไงนะครับนำไฟล์เพลงออกมายังไงนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ จะว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากนะครับผมถ้าลองทำดูสักรอบสองรอบนะครับก็ ง่ายๆนะครับผมง่ายๆเลย เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับผมหลักๆนะครับผมก็คือโปรแกรม Xtreme Karaoke นะครับผมก็เป็นโปรแกรมคาราโอเกะที่เห็นทั่วไปนะครับตาม คอมหลายๆท่านอย่างนี้ก็น่าจะมีโปรแกรมคาราโอเกะนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิด ข้อมูลรวมข้อมูลโปรแกรมคาราโอเกะให้ดูนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับไฟล์ข้อมูลคาราโอเกะต่างๆนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้ นะครับเพลงเราจะมาหาในนี้นะครับผมเราจะเอาออกจากนี้แหละนะครับผม แล้วก็แฟลชไดรฟ์นะครับผมแฟลชไดรฟ์อันนี้ก็เป็นแฟลชไดรฟ์แบบไหนก็ได้นะครับผมความจำน้อยๆความจำมากก็ได้นะครับเพื่อเราจะ คัดลอกนะครับเพลงจากคอมนี้ไปเปิดในคีย์บอร์ดนะครับโดยใช้แฟลชไดรฟ์นะครับ ทีนี้เราพร้อมแล้วเราก็เปิดโปรแกรมคาราโอเกะขึ้นมาเลย พอเปิดโปรแกรมคาราโอเกะขึ้นมานะครับผมหน้าตาโปรแกรมคาราโอเกะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับผมก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่ละโปรแกรมหน้าตาอาจจะแตกต่างกันไป ก็ สำหรับวิธีการเข้าไปหาเพลงก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับเหมือนเหมือนกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับผม เราจะเอาเพลงอะไรนะครับก็ให้เรา ตั้งชื่อเพลงไว้ก่อนหรือนึกเพลงไว้ก่อนว่าจะเอาเพลงอะไรไปเปิดในคีย์บอร์ดเราก็พิมพ์ชื่อเพลงเหมือนเหมือนที่เราจะพิมพ์เล่นเพลงร้องเพลงนะครับเราก็พิมพ์ไปเลย แล้วก็พิมพ์ชื่อเพลงไปเลยนะครับ อ่ายกตัวอย่างอันนี้ผมจะเอาเพลงนี้นะครับผมเอาเพลงนี้ ก็ พอเจอเพลงที่ต้องการนะครับเจอเพลงที่ต้องการแล้วเราก็สังเกตดูที่ ข้างหน้าของชื่อเพลงนะครับผม มันจะเห็นว่าเป็นมันจะเป็นคล้ายๆรหัสเห็นไหมครับอย่างเช่นตัวนี้ จี ที สี่สอง เห็นไหมครับมันเป็นคล้ายๆรหัสอันนี้ก็คือรหัส เพลงนะครับที่เราจะไปค้นหานะครับผม อันนี้นะครับให้เราจดเอาตรงนี้นะครับผมจดเอาตรงนี้คือรหัสเพลงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมอันนี้สำคัญนะครับผม ที่ท้ายท้ายชื่อของเพลงนะครับที่ท้ายชื่อของเพลงสังเกตดูนะครับ ไล่ดูนะครับท้ายชื่อของเพลงมันจะมี คำหนึ่งนะครับมันจะเป็นวงเล็บแล้วบอกเป็น อันนี้อยู่นะครับอันนี้มันเขียนว่า อี เอ็ม เค นะครับ ที่ท้ายชื่อเพลงมันเขียนว่า อี เอ็ม เค อันนี้ไม่สามารถนำไปเปิดในตัวคีย์บอร์ดได้นะครับผม ไฟล์เพลงที่จะไปเปิดในตัวคีย์บอร์ดได้ต้องเขียนว่า เอ็น ซี เอ็น นะครับผมวงเล็บ เอ็น ซี เอ็น เท่านั้นนะครับถึงจะไปเปิดได้ครับ ก็แปลว่าอันนี้เราไม่สามารถไปเปิดได้เราก็หาเพลงใหม่ไปนะครับหรือว่าเราลองเลื่อน เลื่อนอ่าเลื่อนขวา เลื่อนซ้ายขวาดูก่อนก็ได้นะครับเผื่อมีเวอร์ชันอื่นๆเผื่อมันมีลงท้ายด้วย เอ็น ซี เอ็น นะครับเราก็ลองเลื่อนดู อ่าลองเลื่อนเลื่อนหาเวอร์ชันอื่นๆดู อ่าเลื่อนไปแล้วก็ไม่มีนะครับ มีแต่ อี เอ็ม เค นะครับ ไม่มีเราก็ถ้าไม่มีจริงๆเราก็ เปลี่ยนเป็นเพลงใหม่ไปนะครับไปหาเพลงใหม่นะครับพิมพ์ชื่อกรอกเพลงใหม่เข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ จดเอารหัสถ้าเจอเพลงที่ต้องการเราก็จดเอารหัส แล้วก็สังเกตดูที่ด้านท้ายของเพลงเห็นไหมครับอย่างเช่นตัวนี้ นี่อย่างเช่นเพลงนี้เห็นไหมครับที่ด้านท้าย มันวงเล็บ เอ็น ซี เอ็น เห็นไหมครับอ่าถ้าแบบนี้ได้นะครับผมถ้าวงเล็บ เอ็น ซี เอ็น นี้ สามารถนำไปเปิดได้นะครับ แล้วก็จำเอารหัสเลย ดี เค สองเก้าเก้าห้า อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ดี เค สองเก้าเก้าห้า ได้รหัสแล้วเราก็ปิดโปรแกรมไป นะครับ จากนั้นเราไปเปิด ข้อมูลของโปรแกรมคาราโอเกะนะครับของเราขึ้นมานะครับ คือข้อมูล หน้าตาประมาณนี้ ก็คือรวมข้อมูลทุกอย่างเลยนะครับของโปรแกรมคาราโอเกะ จากนั้นเราไปเข้าแฟ้ม ที่เขียนว่าสองนะครับ เข้าแฟ้มที่เขียนว่าสอง ก็คือตัวนี้ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ กดเข้าไปในแฟ้มที่เขียนว่า มิดี้ จากนั้นก็กดเข้าไปในแฟ้มที่เขียนว่า เอ็น ซี เอ็น จากนั้นก็เข้าไปอีกแฟ้มหนึ่งนะครับ เขียนว่าสองนะครับ ครับ พอเข้ามาในแฟ้ม สองแล้วเราก็จะเจอ แฟ้มต่างๆมากมายเลยนะครับผมจะเขียนเป็นตัวเลขเป็นอะไรต่างๆมากมายนะครับ อันนี้เพลงเราจะอยู่ในแฟ้มพวกนี้แหละนะครับผมเราก็ต้องไปหาเพลงของเรานะครับ เราก็มีวิธีค้นหาได้สองแบบนะครับ ค้นหาไฟล์เพลงนะครับ เราจะ ไปไล่ค้นหาดูในแฟ้มแต่ละแฟ้มก็ได้นะครับ หรือมันจะมีช่องค้นหาเล็กๆนะครับผมโชว์ให้ดู นะครับ อย่างเช่นของผมตอนนี้มันมีช่องค้นหาอยู่ตรงนี้ นะครับ ฝั่งขวามือ เราก็กรอกรหัสเพลงเข้าไปในช่องนี้ ค้นหาได้เลย โดยเราไม่ต้องไปไล่ดูในแฟ้มนะครับ อันนี้มันก็จะง่าย นะครับ หรือถ้าใครไม่มีช่องค้นหาเล็กๆอยู่ตรงนี้ เราก็ไปหาดูในแฟ้มนะครับ แล้วก็ใช้หลักการนะครับ ใช้หลักการค้นหาก็คือ รหัสเพลงมันขึ้นต้นด้วยอะไรนะครับ อย่างเช่นรหัสเพลงตัวนี้มันขึ้นต้นด้วย ดี เค ใช่ไหมครับ ดี เค เราก็ไปหาแฟ้มที่เขียนว่า ดี เค แฟ้มที่เขียนว่า ดี เค นะครับ เพื่อจะไปหาเพลง ดี เค อ่า เจอแฟ้มคำว่า ดี เค แล้วก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ กดเข้าไปดูมันเป็นรหัสอะไรเดี๋ยวดูไหม สองเก้าเก้าห้า ดี เค สองเก้าเก้าห้า นะครับ อันนี้นะครับ เราก็เลื่อนหา คำว่า ดี เค สองเก้าเก้าห้า มีหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มี เราก็กดกลับไปใหม่ นะครับ เราก็อาจจะเข้าไปในแฟ้มอื่นก็ได้ที่มันชื่อคล้ายๆกัน อย่างเช่นในนี้ ดี เค มันไม่มี เราก็ลองเข้าไปในแฟ้มที่เขียนว่า D ดูนะครับ D แล้วก็ไปเลื่อนค้นหาดูนะครับ ถ้าไม่เจอจริงๆนะครับ ถ้าไม่เจอจริงๆก็ ให้มันค้างอยู่ที่หน้านี้นะครับ หน้าหน้าแฟ้มที่มันรวมๆกันแบบนี้ เราก็ไปกดช่องค้นหานะครับ ช่องค้นหาเราก็ไปกรอกรหัสของเราในช่องค้นหานะครับ เราค้นหาจากตรงนี้เลยก็ได้ ดี เค สองเก้าเก้าห้า นะครับ กดค้นหานะครับ นี่มันก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเลยนะครับ อันนี้ก็เจอแล้วนะครับผมแฟ้มเพลงที่เราต้องการนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมา จากนั้น ให้เราทำการ Copy นะครับ Copy เอาไฟล์ตัวนี้แหละนะครับ Copy นี้ก็คือแบบง่ายๆเลยครับผม อันนี้จะ Copy แบบไหนก็ได้ จะคลิกขวา Copy หรือจะลากใส่แฟลชไดรฟ์เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูเลยนะครับ จะเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป โดยปกติแล้วเวลาเสียบแฟลชไดรฟ์ปุ๊บ หน้าแฟลชไดรฟ์มันจะเด้งขึ้นมานะครับ มันจะเด้งขึ้นมา แบบนี้นะครับผม ผมเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ามันเด้งขึ้นมาเลย นะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาแฟลชไดรฟ์ของผมนะครับ Copy แบบง่ายๆเลยก็ได้ แล้วก็คลิก ข้อมูลแล้วก็ลากมาใส่เลยก็ได้นะครับ ลากมาใส่เลยก็ได้ ลากมาวางใส่ ข้อมูลแฟลชไดรฟ์ของเราเลยก็ได้ ปึ๊บง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ได้มาแล้วนะครับผม แฟ้ม ไฟล์เพลงนะครับผม ไฟล์เพลงที่เราจะไปเล่นในคีย์บอร์ดนะครับ พอได้แล้วเราก็ถอด แฟลชไดรฟ์ออกเลยนะครับ ครับ เป็นอันเสร็จนะครับผมสำหรับเพลง ทีนี้เราไปเปิดในคีย์บอร์ดดูนะครับ ครับ คีย์บอร์ดเราพร้อมแล้วนะครับผม เราก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป จากนั้นไปหาเมนูการเล่น ไฟล์คาราโอเกะนี้นะครับผม ในรุ่นนี้ นะครับ ในรุ่นนี้ เอ เอ็กซ์ เจ็ดร้อย นะครับผม ปุ่มการเล่นไฟล์คาราโอเกะนี้จะอยู่จะอยู่ตรงนี้นะครับผม จะเขียนว่าซองนะครับ จะเขียนว่าซอง แล้วก็ แต่ละรุ่นนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน แต่ละรุ่นมันเล่นไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้ยกตัวอย่างพอดีมีมีเครื่องนี้นะครับ ก็เลยสาธิตในเครื่องนี้นะครับ เราก็กดปุ่มคำว่า play กดปุ่มคำว่า play ดูที่หน้าจอนะครับ มันจะแบ่งกันเป็นสองฝั่ง ฝั่งขวานั่นก็คือการเล่นไฟล์ audio นะครับ ฝั่งซ้ายก็คือการเล่นไฟล์ มิดี้ หรือว่าไฟล์คาราโอเกะของเรานะครับ แล้วก็ จิ้มเข้าไปที่ที่ ช่องตัวนี้ นะครับ ช่องตัวนี้มันบอกคล้ายๆเป็นรหัสเพลงเลยนะครับ พอกดเข้าไป จิ้มเข้าไป จากนั้น สังเกตที่เมนูนะครับ สองอันนี้เล็กๆนี้ ก็ให้เราจิ้มที่มันเป็นรูปคล้ายๆรูปแฟลชไดรฟ์นะครับ กดรูปนี้ แล้วก็มันจะเด้งขึ้นมาเป็นเมนู ซ้ายมือแบบนี้อีก แล้วก็จิ้มคำว่า ยู เอส บี หนึ่ง นะครับ จากนั้นแล้วเราก็เลื่อนหาไฟล์เพลงเลยนะครับผม เลื่อนหาเลยนะครับ เจอแล้วนะครับ เราก็กด เลือกเพลงแล้วก็เล่นเลยนะครับผม รุ่นนี้ก็ รุ่นรุ่นอื่นๆก็จะเล่นประมาณคล้ายๆกันนะครับ มันจะมีปุ่มเล่นอยู่นะครับ เราก็กดเล่นเลย นะครับมันเล่นไปเองเลยนะครับผมเหมือนเราจะร้องคาราโอเกะเลย นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเราก็สามารถเล่น เล่น คอใส่ก็ได้นะครับผม นะครับเล่นใส่ คู่ๆกันไปเลยก็ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ขั้นตอนการนำเพลงคาราโอเกะมาเล่นนะครับถ้าอยากเอาเพลงอื่นมาเปิดนะครับมาเล่นแล้วก็ ทำหลักการเหมือนกันเลยนะครับเราก็ถอดแฟลชไดรฟ์ไปแล้วก็ไปหาเพลงที่เราต้องการนะครับแล้วก็เอามาเปิดในคีย์บอร์ดนะครับประมาณนี้นะครับผม นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการนำไฟล์เพลงมาเล่นในคีย์บอร์ดนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมเสียง sampling คีย์บอร์ดนะครับผมเสียง sampling คีย์บอร์ดไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับอของ Yamaha นะครับผมไล่มาจากรุ่น Yamaha PSR S หกเจ็ดศูนย์ S เจ็ดห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดห้า เก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดศูนย์ เอ เอ็กซ์ เจ็ดร้อย เอ เอ็กซ์ เก้าร้อย เอ เอ็กซ์ หกร้อย G-Note หรือรุ่นอื่นๆนะครับผมทางผมก็มีไฟล์เสียง sampling นะครับบริการนะครับผม ในชุดเสียง sampling นะครับผมก็จะมี เสียงเครื่องดนตรีอีสานต่างๆมากมายนะครับผมเสียงที่ ฮิตๆนะครับที่เล่นตามวงดนตรีที่นิยมเล่นกันต่างๆทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น พิณแคนซอโหวดนะครับก็สามารถนำไปติดตั้งใส่คีย์บอร์ดท่านได้เลยนะครับผมทางผมก็จะทำการจัดทำใส่ แฟลชไดรฟ์นะครับผมส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับผมโดยไม่ต้องยกคีย์บอร์ดมาหาผมก็ได้นะครับผมรอรับข้อมูลที่บ้านได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการยิงลงเครื่องอันนี้ทางผมแนะนำให้นะครับผมอันนี้ไม่ต้อง เป็นห่วงว่าจะลงยังไงนะครับทางผมแนะนำให้เต็มที่นะครับสำหรับวิธีการติดตั้งลงเครื่องนะครับทุกรุ่นเลยนะครับก็จะมีวิธีให้นะครับแล้วก็ ก็มีจังหวะนะครับมีจังหวะคีย์บอร์ด บริการด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับไล่มาจากรุ่นเก่า ที่สามารถติดตั้งเสียง sampling ได้เลยนะที่สามารถลงจังหวะได้นะครับมีทุกรุ่นเลยนะครับของ Yamaha นะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นจังหวะ ลูกทุ่งจังหวะอีสานนะครับจังหวะเพลงต่างๆสามารถสั่งทำได้นะครับผม แล้วก็มี คีย์บอร์ดนะครับมีคีย์บอร์ดอิเล็กโทนนะครับของ Yamaha นะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับมีจำหน่ายเหมือนกันนะครับผมมีราคาหลากหลายราคานะครับผมสภาพ สวยๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปทุกเครื่องเลยนะครับผมสั่งมือหนึ่งก็ได้นะครับมือสองก็ได้ก็มาติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมก็ วิธีสั่งซื้อนะครับผมจะ โอนเงินก็ได้นะครับผมหรือมาหรือจะมารับเครื่องก็ได้หรือจะเก็บเงินปลายทางก็ได้เหมือนกันนะครับผมได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับผมโทร ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สาม อาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ทาง ไลน์ นะครับผม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สาม นะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับผมพิมพ์ชื่อค้นหา Facebook นะครับพิมพ์ว่าอาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดนะครับก็จะเจอผมเลยนะครับแล้วก็ทักข้อความเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับทาง YouTube นี้ก็ได้นะครับผมก็ คอมเมนต์พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเปิดดูก็ได้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดการรับชมคลิปต่างๆมากมายนะครับผมจะมีการสอนอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับผมมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันนะครับก็สอบถามพูดคุยกันได้นะครับปรึกษากันได้อันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ